โอเคผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็มาดูเกม heroes of newerth หรือว่าเกม ฮอน อย่างเช่นเคยนะผมซึ่งวันนี้นะครับเราก็อยู่กับซีรีส์ที่มีชื่อว่า my favourite avatar ครับกับอวตารใหม่ล่าสุดของฮีโร่ Devourer ก็คือร่าง misfit devourer นั่นเองครับผมซึ่งเซตนี้นะครับก็อยู่ในเซตตุ๊กตาหรือว่าเซตตู้คีบตุ๊กตาเนี่ยผมซึ่งร่างนี้ก็เป็นร่าง Misfit นะครับเป็นร่างแนวก่อกวนก่อกวนแบบตัวปวดอะไรอย่างนี้นะครับผมนี่อย่างเท่ <laughs> เป็นความน่ารักที่แบบว่าน่ารักยังไงดีอ่ะน่ารักในความงุ้งยิงอ่ะตะมุตะมิอ่ะนี่โหมีหางกระต่ายด้วย <laughs> มีหัวอีกหัวนึงด้วยครับผมเป็นร่างที่สวยงามมากครับร่างนี้ชอบมากเลยก็ถุงมือก็เป็นถุงมืออารมณ์ประมาณแบบว่าถุงมือไว้จับของที่เอามาจากเตาอบอะไรเงี้ยมีดก็เป็นมีด <laughs> ดูเลือดที่มีดดีเหมือนไม่ใช่เลือดเหมือนเป็นรอยอะไรสักอย่างนึงครับแยมหกใส่เหรอ โอเคก็เป็นอีกร่างที่สวยเดี๋ยวมาดูตอนกลางคืนนะครับผมว่าร่าง plushie จะเป็นอย่างไรนะครับผมก็วันนี้นะคะเรามากับเดโวซึ่ง เป็นเดโวที่น่ารักนะครับผมโอเคก็สำหรับไอคอนนะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะสำหรับร่างนี้แต่ว่าที่เปลี่ยน เดี๋ยวนะผมไปพิมพ์ข่าวไว้ คืออะไรหรอคะตอนแรกผมพิมพ์ไว้เนี่ยออกไปการนะคะอีอีเขาถามว่าอวตารสวยจังแฟนซื้อให้ที่กดมากี่คนหรอคะ แค่ <laughs> เป็นผู้หญิงครับผมจะไม่พูดใหม่นะเกมนี้ อ๋อเพื่อนเราเอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวค่อยพิมพ์ มันพิมพ์ไม่ได้ <laughs> ผมเก่งนะเว้ยไอพิมพ์แปลงปลอมแปลง แปลงปลอมร่างเอ้ยปลอมตัวเนี่ย อุ้ยสลิเตอร์เขาเอาเป็น skill สามครับผมน่าจะสามกับหนึ่งนะ โอเคเกมนี้เราก็จะแน่งเนียนผู้หญิงไหมครับผมถ้าเขาด่าผมมาผมก็จะด่าเขาทำไมเฮ้ยแต่ถ้าเราเป็นผู้หญิงเขาก็ไม่น่าจะด่าผมมา <laughs> เฮ้ยทั้งตู้หายไปข้างบนครับข้างบนมีคนหาย ข้างล่างเป็นลิฟไทจะกับ devourer กับวูดูทีมเราโหดนะเนี่ยทีมเราฮีโร่ดีมากนะครับมี assassin <laughs> ไม่ใช่แล้วไม่ใช่ โอ วี มี assassin เอ้ยมันก็ assassin นะจีเน็กอะไรเงี้ยเออเอ้ารีบกดไปหน่อยไม่เล่นเกมฮอนนานช่วงนี้ไม่ค่อยว่างครับ stream ตะเบดแอนโซ โอ้โหไอ้เวทผมคิดว่ามันจะโดนสิตะกี้ <laughs> โอ้ตะกี้เกือบโดนนะครับถ้าเกิดไอ้ไม่มีคลิปตอนนั้นคอยขวางทางความรักของเราคนจะสมหวังวันนี้นะ ถ้าไม่มีเขาแล้วเราจะรักกันไหม ใครเคยฟังบ้างครับเพลงนี้ของพี่วง Room Thirty-Nine ของพี่พี่อะไรวะพี่ทอมครับ ไม่มีเขาแล้วเราจะรักกันไหม <laughs> ชื่อเพลงอะไรวะความจริงใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่ความจริงชื่ออะไรวะอย่าให้ฉันคิดเออลองไปฟังได้นะครับใครไม่รู้จักเพลงนี้เพราะมากครับผมแล้วก็ นั่นแหละมีหลายเพลงนะครับที่เพราะสำหรับวงลุมเตอร์เอ้ยอ้าวเป็นงูฉลามครับผมเอ้ย <laughs> งูแมงป่องอ้ออ้อโอ้เจ็บมากเลย <laughs> อย่างเจ็บเลยครับโดนพิษเข้าไป ยิ่งถ้าโดนงูยิงอีกนิดเจ็บหนักแน่นอนครับผมโดนพิษ โอเคโดนแตกไหมผมมาแตกผมว่าผมแตกว่ะช็อตนี้ผมตายว่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยติดพิษติดพิษ <laughs> ติดพิษ เขาตายเยยโอ้โห โดนพิษยิงโอ้พิษพิษมันแรงมากครับ ผมไม่น่าซ่าเลยว่ะเลือดก็น้อยอยู่แล้ว มันติด skill สามครับผมลืมไปผมจะกดขวดเท่ๆสู้ซะหน่อยตะกี้ เวนเอ้ย ติด skill สามครับลืมไปมันมี skill ที่ทำให้ผมไอ้นี่ได้ตายได้ บ้าเอ้ยมันคือมันจะเสียเลือดเรื่อยๆครับเวลาที่เราโดน skill สามของซีเตอร์อ่ะ เฮ้ยเขาไปเก็บ rune ล่างแสดงว่า rune บนอาจจะเป็น rune จริงก็ได้ครับ อ๋อไม่ไม่ไม่ rune ล่างอะไร rune จริงถูกแล้ว
ศัตรูหายไป
กลางหายนะคะโอ้ยพูดไม่ได้ครับโอ้ยโอ้ยแล้ว damage โจมตี <laughs> มีแอนิเมชันการ์ตูนออกมาสวยด้วยครับผม
ศัตรูหายไป
ออกกลางไปล่าแล้วครับผมใครวะสลิเตอร์ใช่ไหม ใช่ครับน่าจะเป็นตัวปลอมหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ มายืนซ่าจังก้าขนาดนั้นอ๋ออ๋อรอขวดแล้วก็รอเก็บ rune ครับผมเขายังไม่ได้เก็บ rune ไง เออว่ะ โอ้โหจังก้า เลเวลหกน่าจะฆ่าได้ครับสลิเตอร์ แต่มันมีตัวปลอมด้วยครับรอบนี้ เฮ้ยเขาเดินมาทางนี้ว่ะโอ้ สู้ไม่ได้หรอกครับถ้าเกิดผมสู้อันนี้ผมจะโดนงูยิงครับเอ้ยมันมีช่อง hook นะตะกี้ hook ได้นะครับแต่ใจไม่ถึงพอ ใจไม่ด้านพอยังไม่มีกัดครับผมเดี๋ยวก็สมซานกลับมาอีก เกิดมาไม่เคยเจอใครเหมือนเธอ <laughs> โอ้ยต้องรอเพื่อนมาแก๊งครับใครก็ได้นะตอนนี้บอกเลยครับบอมบ์เดียนโยนระเบิดเวเฮตันจิเนกกระโดดมามาแก๊งหน่อยค่ะ <laughs> เฮ้ยผมกดไปพูดไปแล้วว่า บ้าเอ้ยไอ้โดนอ่ะเนี่ยอ้าวมีคนตายนะครับผมอย่างนี้เรียบร้อยครับผม <laughs> เออ โอ้โหอันตีก่อนตายด้วยอะ ฟุกอะค่ะ <laughs> มีคนอันตีก่อนตายด้วยครับอลิเตอร์นันติไว้อ่ะอันทิ้งไว้ก่อนมันจะตายโอ้โอ้ลืมลืมไม่ใช่รถเรา รถเขาไม่ใช่รถเราครับ เมื่อกี้เขา เดินมาระยะทำการของผมพอดีครับก็เอ้ย rune บนน่าจะเป็น rune จริงนะเดเวลเลอร์ไม่ได้เก็บ rune ไปครับผม
ศัตรูกำลังไปเลนบน
ฮีโร่ซูกำลังไปเลนบนอ้าวชิบหายละ มันต้องแวะมากาวครับถ้าล่างหาย หรือเปล่า โอเค อะไรของมัน <laughs> โอเคออกมาครับผมได้แล้วรองเท้า stream boots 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 ลงโอ้โห double damage แต่ว่า มันไม่ค่อยดีกับเดโวเท่าไหร่ครับเพราะว่า เพราะว่า devourer rune double มันมันไม่ได้ตีอยู่แล้วอ่ะ ตัดตันให้หน่อยค่ะ
ไม่ได้ค่ะ
โอเค เรียบร้อยผมเออเรียบร้อยแตกเอ้ยไม่เอา ไม่ตายครับผมโดนดูดมานาโอ้โหอัพดูดมานานำด้วยนะดูจากทรงแล้วหรือไม่ได้อัพวะแต่มันแลดูดแรงๆไงก็ไม่รู้ครับเวน วิสเลเยอร์มันเทพจังวะ มันอ่านเกมขาดมากเลยครับ นี่น่าจะเป็นตัวปลอมตัวจริงน่าจะเดินกลับมาแถวแถวนี้นะครับเนี่ยถ้าอยู่แถวนี้ถ้าผมเจอผมก็น่าจะเจอนะถ้าเขายังไม่มีรองเท้านะครับ อันนี้น่าเป็นตัวปลอม อ๋อนี่ไงตัวโอ้โหมันมาดักข้าวไอ้จับมันไม่มานาแล้วไอ้นั่นมันไม่มานาครับผมไอ้นั่นอ่ะวิทเล่อ่ะ โอเคแตกหนึ่งแน่นอนผมก็แตกสองแน่นอนครับอย่างนี้ มันมันมันไอ้นั่นแล้วไงโอ้โหฆ่าได้ก่อนตาย โอ้โห โอ้โชคดีมี double damage ครับจริงๆผมไม่น่ากัดเลยนะตะกี้ผมน่าตีสู้ไปเลยครับแต่ว่าถ้าเรากัดเราจะได้ เอช พี ได้เลือดเนี่ย ไม่น่าเลยแต่ถือว่าโชคดีครับเก็บได้สอง ถือยังโอเคอยู่นะ ต่อไปข้างบนดีไหมตัดหนีได้สองตัวเลยครับแรลลี่กับบุชแวก แรลลี่มีรองเท้าก็จริงครับ แต่ผมว่าเลนบนฆ่ายากครับ ถ้าจะฆ่าต้องไปฆ่าเลนกลางไม่ก็เลนล่างอ่ะ โอเค เอ้ยเอ้ย เฮ้ยโดนนะเนี่ย โอ้เรียบร้อยครับผมมีคนตาย โอเคอุ้ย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 จะมาดักฆ่าผมไอ้บ้านี่ น่าจะมันไปโดนพิษบาดแผลอะไรมาวะตะกี้อ๋อตะกี้เขาไม่ตายครับ ก็ว่าอยู่แล้วทำไมมัน เหมือนได้ผ่านศึกอะไรมาแล้วได้รุนบนเนี่ยครับอย่างนี้ บ้าจริง คารานี่วิสเลเยอร์ครับผมหมูหมูหก หมูหมูหกโมโมหกครับผมโมมหกเออ ถ้าผมว่าเขามีวอร์ดตรงนี้แน่ๆเลยครับ ข้างๆป่าเนี่ยเป็นไปได้สูงครับเพราะว่า มันเป็นจุดทอดนิยมแล้วผมเดินมาแก๊งหลายรอบแล้วไง เขาน่าจะเห็นผมตั้งแต่ตรงนี้เผลอๆอาจจะมีวอร์ดตรงนี้แล้วครับ หาของป่าอ้าเจอแล้ว now you see me โอ้แต่เป็น bushwhack ด้วยอะ ตันสวยครับผมยังไงก็ต้องตายหนึ่งคนแล้ว bushwhack เรียบร้อย ไม่มี hook แล้ววะ <laughs> ผมไม่มี hook แล้ววะโอ้ my god ต้องถอยแล้วครับผมโอ้โห creep ไม่ดันมาด้วย ถ้า creep ดันนี่เราเข้าไปทลายก็ถึงในบ้านได้เลยนะ เฮ้ยแล้วมันจะเดินออกครับผม มันจะเดินออกมันจะเดินออก มีคนจะเดินออกเรียบร้อย <laughs> มันอยากจะออกมันออกไม่ได้ครับวงการนี้มันเข้าแล้วมันออกยากผมบอกเลย <laughs> โอ้ยมีการทำลายทิ้งด้วยนะ อย่างโหดครับทีมเราบอมบาร์ดิเออร์ทำลายทิ้งจีเน็กไป น้องปลายปิงจีเน็ตฮะ เอ้ยในป่าครับ ใจเย็นดีกว่า โอเคค่อยๆครับค่อยๆเฮ้ยอย่างนี้ฮุกไม่ได้แน่เลยว่ะโอเคฮุกได้โอ้โหต้อง ulti กันเลยล่อ <laughs> เบมอน อีกมันตายอีกแล้วนะมันฮุกผมฮุกไปเดี๋ยวมันก็โดนสะเก็ดระเบิดผมตายครับ <laughs> สะเก็ดตดโอ้ยแล้วฮุกอ๋อเป็น อีเค้กนะครับผมเพิ่งเห็น น่ารักมากครับผมร่างนี้ ตดเป็นเค้กครับเค้กด้วยอ่ะ ออกแนวแบบผู้หญิงเล่นครับแต่ <laughs> ผู้หญิงที่ไหนเขาจะมาเล่นตัวบึกบึนอย่าง devourer วะหรือมีผู้หญิงคนไหนเล่นก็บอกได้นะครับ หรือไม่มี แต่ผมว่าเอาเป็นว่ามันน่ารักอ่ะ เออ นี่ครับอ๋อตอนนี้ผมลืมไปผมเปลี่ยนร่างอันนี้นะ อ๋อตรงข้างหลังโดนเข้าครับจีเน็กอุ้ยวิสเลเข้าไม่ทันนะแต่โดนสวนหรือเปล่า เนี่ยตอนนี้แปลงร่างเป็นร่างน่ารักแล้วครับพัชชี่แล้วหัวใจ <laughs> น่ารักน่ารักมีน้องปุยเมฆไม่ใช่ปุยเมฆเป็นนุ่นครับผมที่มันออกมาจากตัว แล้วอุ้ยตันไม่สวยเท่าไหร่ครับผมอุ้ยแต่ลุนแยกร่าง แยกร่างมันยากแยกแต่ให้แยกมันคงแยกไม่ยากโดนนะถ้าผมเล็งเหลี่ยมดีๆเขาไม่เห็นผมนะตอนนี้ พวกเห็นแล้วล่ะเขาเห็นละ now you see me ตอนนี้เขาเห็นผมแล้วครับ now you now you see me ละ ใจเย็นครับเหมือนว่าจะออหรือเปล่าแต่ข้างบนมีบุชแว็กเผชิญหน้ากับบอมบ์เดียน่าจะได้ป้อมหรือเปล่าได้แหละ รอก่อนฮะ โอ้ยแล้วมีการใช้หมอกหรือควันเอ้ยฝนก็พอ <laughs> ฝนตกที่หน้าต่างจากลิฟต์ไทยครับ โอ้โหเก็บ บอมบ์เดียที่ยืนแหลมคนเดียวไปได้ครับ ตอนนี้ถ้าเขาไม่วอร์ดบนนี้เอ้ยเขาเห็นหรือเปล่าวะนำลิฟต์ไทยมันไม่รู้ครับ ไม่แน่ใจ เฮ้ยแล้วอืมมันจะเปิดมาว่ะ ทำทะลึ่งครับแรลลี่ เฮ้ยแล้วตัน ถ้ามันจะตันกันมาอีกรอบนึงผมอาจจะฮุกได้ก็ได้นะโอ้โหไม่โดนโดน จะบอกว่าไม่โดนซะหน่อยโอ้โห มันตีได้ ถูกจังหวะมากครับไอ้วูดูเจสเตอร์ได้บิงแล้วด้วยเหรอไม่ใช่บีเฮมอสครับบิง ก็ได้แล้วเหมือนกันเฟยอ่ะ โอ้ตีได้ถูกจุดมากครับผมวูดูเจสเตอร์ตะกี้ เจสเตอร์เอามาวงดนตรีแล้วไอ้บ้า เฮ้ยเหมือนผมเห็น เหมือนผมเห็นอะไรวะแป๊บ แต่ถ้าเกิดว่า ตันให้หน่อยค่ะ ตันตันเลยค่ะ เฮ้ยโดนผมโดนโอ้โหฮุกไม่โดนเพราะผมโดนเปิด ผมโดนเปิด ผมโดนเปิดครับเอ้ยน่าจะฆ่าได้มั้งอย่างเงี้ย วิสเลมันเสกตัวเล็กผมอ่ะโอ้บ้าเออ บ้าจริงโอ้โหติดพิษครับผมติดพลีสอันนี้ผมไม่สามารถกดขวดได้ ติดพลีส อ๋อฮุกไม่ได้ครับฮุกติดเพื่อนแน่นอนอ่ะฮุกไอ้นี่ก็ได้ น่าจะโดนครับผมเพราะว่ามันไม่มีช่องให้หนีแล้ว ดับบลูแท็บปู เหลือใครมาอ้า เอาต่อได้ไหมคะ เรามันอาจจะป้อมมา โอเคโอ้โหออกจากป้อมก็แย่แล้ว โอเคเรียบร้อยครับผม แฮตตาลิกูเอาผมลืมเปิดไอ้นี่ไว้ครับผมทั้งหมดไว้เฮ้ยฮุก แปดสิบสี่จุดหกสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะแล้วเป็นรุนเป็นใจด้วย เป็นต่อไปอย่างนี้บางทีก็เหงาโอ้ยข้างบนครับผม ลิปไตลิปไต <laughs> ไม่น่าจะฆ่าได้ครับผมไม่มีบลิงแล้วอะ ถ้าผมจะฆ่าได้ก็คือผมต้องเดินโง่ๆไปแล้วก็เดินไปฮุกเขาแบบโง่ๆอะครับ มันเห็นผมแล้วละมั้ง โอ้โหโดนป้อมตีด้วยอะไรของมันวะเนี่ย โอเค bye bye ลาก่อนเพื่อนหนุ่มเอ้ยเออเกือบ smackdown ไม่ทัน <laughs> ตีคอมมาผมเด็ก เลดคิดครับผมเด็กหัวร้อน ก็ตอนนี้ โอเค อันนี้ผมว่าฆ่าไปเก้าตัวแล้วนะครับตรงกลางว่ะ จะไม่มีตรงกลางที่เหลือว่างเพื่อใคร โอ้โหจิตสัมผัสล้วนๆครับ <laughs> ไอ้โดยใครเลยออกอะไรดีวะออกอะไรคาถาฟ้าผมอยากได้อ่ะจริงๆผมก็ไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะครับแต่ผมออกมาผมอยากเห็นเอฟเฟกต์มันอ่ะผมว่าน่ารักแน่ๆเลย มันต้องเป็นคาถาฟ้าเอ้ยตรงกลางมีหวาดฟ้าครับผมเราจะไปไม่ได้ ผมจะเดินไปที่ไหนก็ได้ที่ไม่ใช่เลนกลาง มันมีหวาดฟ้าฮะ โอเคค่ะ ข้างล่างโอ้โหเหยื่อครับผมเหยื่อ เจอเหยื่อแล้วล็อกนาฬิกาที่เอ้ยล็อกเป้าหมายที่กี่นาฬิกาวะ <laughs> เดี๋ยวคิดก่อนถ้าหกอยู่ตรงกลางห้านาฬิกา ล็อกเป้าหมาย มีแล้วค่ะ ตัวปลอมหรือเปล่าวะ น่าจะไม่ต้องอันตีก็ตายแล้วมั้งครับ ว่าทำไมผมฮุกมันน้อยลงเรื่อยๆผมฮุกอ๋อผมฮุกไปพลาดตรงกลางครับ เออ ผู้หญิงค่ะ มีคนบอกว่าเสียงเหมือนผู้ชายหลายคนเลย โอ้ย โอเคแตกหนึ่งแตกหนึ่งหรือเปล่าโดนโอ้โหสวย โอ้โห โดนนะครับลิฟไต อ้าวโอ้โหผมติดพีซนี่เองติดพีซก็เลยว่าทำไมกดขวดไม่ติด โอเค ทีมเราได้บิงกันหมดยังโอ้โหโรเจอร์ไม่ออกเป็นบลิงครับผมออกเป็นโซบอกเพราะมัน combo ulti ของเขาได้ครับ ulti เขาเป็นกายภาพไงยิ่งเกราะอีกฝ่ายน้อยก็ยิ่ง damage แรงครับ เธอก้มหน้าอมยิ้มและหัวเราะตลอดเวลา ไม่ว่าเรานั้นจะไปไกลๆที่ไหนเดี๋ยวซ้ายกด เดี๋ยวขวากดก็ยังไม่พอจะโอ้โหชิบหายแล้วได้ลงอาหารทุกครั้งไปทีแรกก็คิดว่าคงไม่นานก็คงจะเบื่อไปเองแต่พอเธอนั้นได้ลองเล่นเกมเธอก็ติดโอ้เพื่อเราโหดโคตรๆเลยครับผมกำลังยืนงงอยู่โอ้โหเกือบตายครับ ผมเกือบตาย โอ้ไม่น่าวิ่งเข้าไปซ่าเลยแต่ยัง handle ได้อยู่ครับทีมเรา ทำไมผมต้องใช้คำอินเตอร์ด้วยวะ อ๋อเพื่อนไม่เข้าอ๋อเข้าแล้วอ๋อเขากำลังไอ้นี่อยู่แล้วปิดทางได้สวยงาม โอ้โหสายตูด <laughs> สายตูดอ่ะสายตูดให้เลยอ่ะเรเวลเลอร์ร่างนี้ครับ <laughs> สแม็กดาวสายตูด สายก้นให้ <laughs> ไม่รู้มีใครเห็นหรือเปล่าครับทีมเรา อย่างน่ารักอะครับ โอเค rune ปลอม rune เอ้ยข้างล่างโดนอยู่ผมมีโอ้โห โดนยิงตายไปครับผม ศพแรกผ่านไป ศพสองศพสามค่อยๆผ่านไป เรามีคนจะตายหรือเปล่า ฮุกเพื่อนก่อนโอเค สวยงามครับผมช็อตนี้ ผม โอ้โหมันโอ้โหยังกด skill ผมก็คิดว่ามันจะตี creep ตะกี้ <laughs> เอาเดินกด skill heal ครับโอ้ยชิบหายละอ๋อ หลบได้อยู่แล้วโอเคถือว่าจัดว่าเด็ดจัดว่าดีครับผม <laughs> ดิฟหลบไปหนึ่งช็อตครับผมแล้วกาโมกิตะเนะเข้ามาทำไมเรียบร้อย มีเราช่วยไม่ต้องกลัวหรอก <laughs> เราจะช่วยเธอเอง <laughs> ไม่รู้ฟังออกหรือเปล่านะครับ อิอิ <laughs> ปั่นจิตอะไรอะผมไม่ได้ปั่นจิตนะ บางทีผมก็อยากเป็นผู้หญิงบ้างครับแบบอ่อนโยนอ่อนโยนเนี้ย คงแข็งกร้าวมาเยอะแล้วครับผมผมแข็งทุกวันแข็งตลอดบางวันผมก็อยากอ่อนโยนบ้างครับผม เออเกิดเป็นชายมันเหนื่อยนัก อู้ ตอนนี้ strength ผมขึ้นมายี่สิบสองนะครับดูดิ จาก skill สามเนี่ยครับคือเรามี เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอยู่ในการฆ่าทั้งหมดยี่สิบสองตัวครับได้ strength มายี่สิบสอง strength แบบฟรีๆเลย devourer นี่ถ้าเกิดว่าเวลาเกมมันไม่ได้ไม่จำกัดเป็นปีล้านปี devourer มันจะเป็นฮีโร่ที่เก่งที่สุดในเกมครับผมแต่ว่า นั่นแหละมันเป็นไปไม่ได้ <laughs> devourer จะเป็นฮีโร่ที่เก่งสุดในเกมเพราะถ้าเกิดผ่านไปล้านปีแล้ว devourer มันยังอยู่ในเกมอีกนะ สิบปีอะเล่นไปอะครับสองวันก็ได้ <laughs> devourer strength ประมาณสามร้อยสี่ร้อยก็ไม่มีข่าวลงเอ้ยอะดรีนาลีนนี่ว่า เอาอะดรีนาลีนเอาลงครับ ตืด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 แต่ผมจะไปวาดไว้เอ้ยอ้าวมันเห็นแล้วบ้าเอ้ย มันมีงูครับผมงูเพชฌฆาต เอ้ยใจเย็นครับใจเย็นตั้งสติ โอ้โหมันยากนะ โอ้โหแล้วเพื่อนโดนแล้วสวยแล้วผมมีฮุกช่วยแล้วช็อตนี้ โอ้ my god โอ้โหสวยครับผม devourer ไม่ใช่เบเฮมอสโอ้โหโอ้โห แล้วผมก็บิงไม่ได้หรือเปล่าครับโดนงูตีเอาไม่โดนนี่หว่า เอ้าเอ้าทำไมผมมึงโดนงูตีวะ โอ้โหฮุกติดเพื่อนไม่เป็นไรครับผมผมมีไอ้นี่อยู่ โอ้โหแล้วผมโดนเสกผมโดนเซกใกล้ ผมโดนเสกจากระยะใกล้ครับโอ้โหแล้วมันเดินไม่ได้มันไปไหนไม่ได้อะไอ้ลิฟไทอะ โอ้ลิฟไทไปไหนไม่ได้จริงครับตะกี้ เอ้ยชิบหายละ ต้องชีวิตต้องแลกด้วยชีวิตนะผมอุ้ยโอ้โหมันผมไม่กล้าฮุกตรงๆเดี๋ยวไอ้นี่มันบัง ชีวิตต้องแลกด้วยชีวิตครับผมมันฆ่าได้ก็จริงแต่มันก็ต้องเสียชีวิตไปด้วยตามกฎมนเทียนบ้านของบ้านเมืองครับผม ข่มขืนต้องประหารโอ้ยก็แย่ละเอ้ามันไม่ฮุกให้อ่ะ โอ้โหโคตรเซียนเลยบูทแบก บุชแบกโอ้โหช็อตนี้ผมตายแล้วผมติด slow แล้วผมไม่มี warp ไม่มีแต่แรลลี่มันมาไงบ้าเอ้ย เสียไปพันห้าร้อยบาทครับ โอ้ผม warp ช้าไปหน่อยคิดช้าไปครับ ตรงนี้ยังไงทีเน็กมีชูเงินเฮดดัด cooldown อยู่ เพราะไอ้สลิเตอร์ตัวเดียวเลยครับมันทำผมคืนขมมันทำผมยากจน อืมตันสวยครับเบเฮมอส มาแล้ว ยังไงดีจังหวะนี้มีเฮดเอาหมดแล้ว มี wind walk ผมคิดว่าจีเน็กมี wind walk จีเน็กมี wind walk เวลาครับจาก skill อู้แล้วตันเรียบร้อยตายไปหนึ่งครับผมโดนระเบิดไปโอ้โหได้ ulti นะครับซีเตอร์แต่จีเน็กมีชูเน่แต่ว่าโดนยิงก็ตายอยู่ดีเดเบเฮมอสตายหนึ่งครับผมแล้วบูทแบกกำลังฮึกเหิมแต่มันสู้ไม่ได้นะ ทำไมไม่สู้มันล่ะเพื่อน <laughs> มันฮึกเหิมจังวะที่มันจะกลัวอะไร จะกลัวอะไรกันเมื่อกี้มันกลัว โอ้แล้วอยู่กันสองคนแต่มันโดนบูทแบกไล่ยิงกำลังฮึกเหิมเลยครับ โอเคผมรู้แล้วผมต้องออกของที่มันป้องกันป้องกันนะครับอันดับแรกคือ เยอะมากเลยครับตัว skin ของอีกฝ่ายอุ้ยโดนสวนตาย เฮ้ยผมเห็นอะไรแวบๆเฮ้ยมันไม่อยู่ใน map ด้วยครับ ผมเพิ่งรู้นะว่าลิปไทถ้าเกิดว่า ลิปไทที่ปรับใหม่มันจะไม่อยู่ใน map โอ้เห็นปะครับแรงมากนะเพราะมันบวกจากไอ้นี่ของเราครับผมบวกจากเอ่อ strength ของเรายิ่ง strength เยอะเท่าไหร่มันก็จะยิ่งไอ้นี่เท่านั้น โอเคเรียบร้อย <laughs> ยิ่ง strength เยอะเท่าไหร่มันก็จะยิ่งเอ่อ ดูดเลือดแรงใช่ไหม เฮ้ยใช่ดิเออนี่ครับผมยิ่งกัดได้แรง ตามนั้นเลย ที่ผมออกอันนี้มาเพราะว่าเวลา skill สองเราจะได้โดนเบาๆครับ มันป้องกันตัวเองให้ด้วยครับช่วยตัวเองได้ แต่ช่วยคนอื่นไม่ได้ครับถ้าอยากช่วยคนอื่นก็ต้องออก item นึงครับก็คือต้องเพิ่มตังมา
โจมตีศัตรูร่างนี้
อ่านั่นแหละถึงได้ option เสริมครับผม บางทีเงี้ยหนึ่งพันห้าร้อยได้แค่นิดเดียวแต่ว่าถ้ามันเป็น สองพัน ก็อาจจะได้ option พิเศษเพิ่มไปอะไรเงี้ยครับผมอาจจะได้อีกรอบเอ้ยอาจจะได้เป็น barrier idol เออประมาณนี้ครับ อุ้ย
โจมตี
สลิเทอร์ว่ะ อุ้ยเขามีงูเห็นนะ เขาเห็นจากงูแต่ทีมเราก็ไม่กระตกกระตากรีบบิงเข้าไปครับ ไม่กระโตกกระตราก ผมต้องให้มัน blink ได้ให้ให้มัน wind walk ได้อะ แต่ทางที่ดีผมควรจะกำจัดสลิดนะ เฮ้ยแต่มันเห็นผมแล้วนี่หว่าจากงูเกาโอ้โหบ้าเอ้ยตอนนี้นี่ <laughs> ตดเป็นเนื้อครับผมร่างนี้เนี่ยเห็นป่ะมีคณาฟ้าแล้วมีตดเดินตามหลังตลอดเวลาครับเอ้ยมีตดเดินตามหลังมีตดออกจากตูดตลอดเวลาออกจากก้นตลอดเวลา สวัสดีเพื่อนโอ้โหกระชักประชิดขนาดนี้ยังฮุกไม่โดนอีก <laughs> เฮ้ย แล้วผมจะไม่ได้กัดแน่เลยครับผมว่านะ เราไม่น่าจะได้กัดเขาครับเนื่องจากว่า เออโอ้โห โอ้บิงไม่ได้นี่หว่าฮุกมาเอ้าฮุกโดนด้วยเหรอแต่วิลเล่มันช่วยได้ครับไม่น่าจะได้กัดอุ้ยได้กัดเว้ย <laughs> ไม่มีโอ้โหแล้วแลลี่เข้ามาเข้ามาไม่สวยเท่าไหร่เลย <laughs> วิลเล่ไม่ยอมบิงมาช่วยเพื่อนครับน่าจะช้าไปหน่อยมั้ง ผมว่าผมจะโดนวิลเล่บิงมาขัดขวางสิครับ แต่ช็อตนี้เราฆ่าไปได้ถึงสามตัวเลยนะครับ เมื่อกี้ผมมาโชว์ช่ำบิงออกมันบิงไม่ได้อะผมโดนงูกัดครับผมอุ้ย โอเคเรียบร้อยไงก็ไม่น่ารอดครับวิสเลโอ้โห เบฮิมอส โอ้โหติดเดินข้างหลังอีกทำไมวันหนุ่ม เพน่าจะได้บาแลก อันนี้ไปครับ เอ้ยเอ้ยเอาเรื่องว่ะโดนสาวโอ้โหเราไม่คาถาฟ้า เอาเรื่องอยู่นะเอาเรื่องอยู่นะ อุ้ยไม่โดน เฮ้ยลาลี่นี่จะเข้าโอ้โหถ้าผมมีฮุกนี่มันตายละ โอ้โห เฮ้ยเอามันไม่สนผมเลยว่ะผมว่ามันน่าจะลงหน้าเขาไปเพื่ออันติตรงกลางโดเฮ้ยมา <laughs> เดี๋ยวตะกี้ผมมินบล็อกอยู่แล้วมันไม่เห็นผมไม่ตัวตนเลยเหรอ ไม่เห็นโอ้โหแล้วนี่เราอยู่คนเดียวบนโลกอันกว้างใหญ่นี้ครับผมหวังว่าเขาจะมี skill นะ สวัสดีเพื่อนดับเบิลแท็ปปู ต้องสู้ครับผมต้องสู้จะชนะมีคนบอกไว้โอ้โหโอ้ สู้จะชนะก็แย่แล้ว โดนตดตัวเองตายครับ ออกอะไรต่อดีกว่าผมนี่ผมมีคาถาฟ้าแล้วผมมีเกาะกันเวทแล้วครับชิ้นต่อไปผมเอาเดโวมาเล่นเป็นสายตีดีกว่าครับผม ชิ้นที่เราจะออกก็คือคือคือ แล้วแต่ผมออกกัดมาแล้วผมจะมาเป็นสายตีจริงๆ item ที่ดีที่สุดมันควรจะเป็นชูเงินเฮดครับ <laughs> ในสถานการณ์แบบนี้นะครับมากันได้ทุกตัวเลยเนี่ยสลิเทอร์สลิฉันลัลลี่ก็กันได้ครับการ stun อะไรเงี้ย ผมกัดอย่างมีความสุขแน่นอนครับแต่ว่า แต่ว่าช้าก่อนออกอะไรดี ฟอสเบิร์นก็ได้มั้งครับออกดาบคู่มาตีเร็วๆ <laughs> วิ่งเร็วๆก็ได้บ้างตี slow ได้ด้วย patch ใหม่นี่เผื่อใครไม่รู้นะครับมีการปรับใหม่นะครับผมพวก effect modifier พวกนี้มันไม่ทับกันเลยนะจะมีทับว่าแค่ดูดเลือดมันจะอยู่ในโหมดดูดเลือด modify หรือ steal modify ก็คือดูดเลือดก็คือจะทับกันทั้งหมดจะดูดเลือดพร้อมกันไม่ได้แต่ดูดเลือดจอกกับฟอสวูฟได้ครับดูดเลือดจอกจากฮาคอนฮาคอนออกจากจอเกาะดูดเลือดออกจากจอเกาะก็ได้ครับผม มันปรับใหม่แล้วนะครับ patch ใหม่นี้เผื่อใครไม่รู้แล้วบอกออกมาทำไมออกซ้ำไม่ซ้ำนะ ต่อไปนี้ไม่ซ้ำแล้วนะครับโอเค รึบ บังอาจมาตีคอง ได้อย่างไร ฮุกอืม hack map hack map ก็แย่แล้ว โอ้มัน wind walk เข้ามาเอาคองนี้เลยเหรอบูทแวกอะเอ้ยข้างล่างสีเหลือง โอ้โหเห็นว่า เอ้ยเอาไม่กลับผมว่ากลับวาไปละเป็นผมผมวาไปแล้ว เป็นผมผมวาไปแล้วเอาแล้วอุ้ยโดนหรือเปล่าโอ้โหสวยครับผมอุ้ย โหตายแล้ว <laughs> ตายเลยกำลังจะวาร์ปพอดีครับผมสำหรับ ไอ้เจ้านั่นวิสเลเยอร์ วิสเลเยอร์หรอ อันนี้ต้องระวัง Bushwhack เป็นพิเศษครับผมถ้าเกิดว่าเขาได้ยิงฟรีนี่จะลำบากเราได้ครับ <coughs> วันนี้ใครวะ บูดูเจสเตอร์ จะเจองูกัดไหมครับถ้างูกัดนี่โดนเปิดบิงไม่ออกแต่เขาไม่น่าเปิดผมหรอกมั้งเฮ้ยมีน้ำด้วยครับอุ้ยน้ำสวยด้วยนะร่างนี้ร่างปีสเคทใช่ไหม จะมีน้ำเป็นดวงดาวระยิบระยับสวยงามครับ น่าจะแบบแฟนมันแท้ฮอนนะ <laughs> skill นี้มาจากอวตารร่างอะไรของฮีโร่ตัวไหนชื่อว่าอะไรเปิดจำหน่ายวันที่เมื่อไหร่ผมก็ไม่รู้หรอก <laughs> ขวัตไตโย อุ้ย อุ้ยโอ้โห ลากได้ไกลมากครับ อือหือแล้วมันก็วิ่งไกลเหมือนกันนะ ผมลากได้ไกลมากเลยนะ เออเดี๋ยวบิงออกไม่ได้ครับ จริงผมอยากบิงมาเหลี่ยมเนี่ยแล้วก็ฮุกมันขึ้นมาอย่างเงี้ย เนี่ยครับที่ผมจินตนาการไว้แต่ผมกัดมันไม่ได้ครับ เออข้างบนอ๋อทีมเราซ้อนไม่ทันเพราะว่าบวกบนกันอยู่ครับแล้วจีเน็กเรียบร้อยวิทเลเรียบร้อยเอ้าลาลี่น่าจะเหวอครับผมเหมือนเหวออะ เหมือนเหวอแล้วทำไม skill ulti ผม cooldown วะงงมากเลยครับ มันบินบล็อกมาใช่ไหมไอ้นี่บ้านี่โอเค โอ้โอเคมันมีชีวิตที่สองอะ Second Life โอเคโดนโอ้โหโดนระเบิดลงหัว wind walk ไปครับผม wind walk ไปดาวเอาผมว่ามันเดินกลับเว้ย เชื่อผมไหม นี่ครับเป็นการโอ้โหโดนดักควายผมโดนดักควายโอ้โหยังฮุกโดนอีกเรียบร้อย <laughs> โอ้มันเดินตรงๆเป็นเส้นตรงเลยครับผม เมื่อดาวโคจรมาเจอกัน ฤดูก็เปลี่ยนผัน น่าจะขึ้นบ้านได้สบายๆนะครับผม <laughs> ไอ้นี่มันลืมแอปเสียงเมื่อกี้ อันนี้เราได้โอ้โหสามห้า strength เลยนะครับร้อยยี่สิบสองเลยนะขนาดผมออกแค่ของเพิ่มเลือดไม่ใช่เพิ่มเลือดเพิ่ม strength แค่นี้อันเดียวนะครับ strength ของเราร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเลยอ่ะ อุ้ยอันนี้อะไรเนี่ยสวัสดีเพื่อนอ่ะแล้วชิบหายโดนโดนโอ้ยยังไม่ลาลี่ skill ช้าครับสวยงามแล้วช่วยเพื่อนได้โอ้โอเค เฮ้ยมันจะหนีโอ้โหผมโดน โดนเสกโอ้โหแต่ถ้าเกิดว่าจะโดนชิ่งขนาดนี้ละก็นะเป็นฝันร้ายของคนที่เล่นกับวูดูเจสเตอร์เลยครับผม <laughs> เจอแบบนี้เข้าไปน้ำตาจะไหลโอเคโอเคครับผมก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมนี้ก็เป็นสกอร์ย้อนหลังนะครับพิมพ์เราได้เงินโหดมาก <laughs> โอเคผมก็ไปละเจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นร่างอะไรนะตัวอะไรอวตารไหนฮีโร่อะไรก็รอติดตามชมมาได้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผม โอเคครับผมก็เจอกันใหม่ โอกาสหน้าครับผม bye เจ้า bye ใจ bye ยูมาดูผมเข้าบูทแบกกันโอ้โหโดนบูทแบกค่ะ <laughs> โอเคผมก็ไปแล้วครับผม bye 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 ผม bye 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 bye。